ผมชื่อชัยครับ เป็นลูกของดาบสมเกียรติ ผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ผมภูมิใจในตัวพ่อผมมากครับ เพราะพ่อผมไม่เคยโกงกินและก็คอร์รัปชัน ถึงแม้ว่าจะมีตำรวจบางคนที่รวยล้นฟ้า แล้วก็มากด้วยอิทธิพล ถึงแม้ว่าพ่อผมจะเป็นแค่นายดาบ แต่ผมก็ภูมิใจในตัวพ่อครับ มีคนเคยบอกกับพ่อผม ว่าถ้ารวยแล้วจะทำดี ให้รวยก่อนแล้วจะหยุดโกง ผมขอถามหน่อยเถอะ เมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่ารวย บางคนมีเป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่รู้จักพอ แม้ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาจะอยู่ได้ไงกับค่าแรงขั้นต่ำแค่สามร้อยบาท แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม พวกเขาก็มีชีวิตแบบมีความสุขได้ อย่างที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า ตอนเกิดมา เจ้ามีอะไรติดตัวมาเล่า ตอนเจ้าตาย เจ้าก็ไม่มีอะไรติดตัวไป นอกจากความดีความชั่ว ที่เจ้ากระทำตอนยังมีชีวิต
เป็นยังไงบ้างทางโกดัง
ที่โกดังเรียบร้อยดีครับ แต่ว่าเราต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะครับ
อะไรนะ
มีคนมาด้อมๆมองๆที่โกดังเราครับ
ใครวะทำไมไม่จัดการมัน
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นนายดาบตำรวจที่โรงพักของสารวัตรนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าจัดการเอง
ครับ
<coughs> สวัสดีครับสารวัตร
สวัสดีสวัสดีแม่ เสี่ยมาถึงที่นี่เลยนะ ที่จริงเสี่ยมีอะไรอะให้ลูกน้องมาก็ได้ เสี่ยมาหาผมที่เนี่ย ใครเห็นนะมันไม่ดี
ผมอยากจะคุยกับสารวัตรหน่อย วันนี้ผมมีของมาฝาก นี่ครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะเอาของมาลง ผมอยากจะฝากสารวัตรด้วย ถ้าเรียบร้อยอ่ะ ยังมีอีกหลายเท่า อ้อยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ผมเห็นดาบเนี่ยมาด้อมด้อมมองมองแถวโกดัง แล้วก็หน้าบ่อนด้วย ผมอยากให้สารวัตรจัดการให้หน่อย
มันมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ ผมไม่ได้เป็นคนสั่งนะเสี่ย แต่เถอะ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ เสี่ยไม่ต้องเป็นห่วง
เอาเป็นว่าผมฝากสารวัตรด้วยก็แล้วกัน
อืม
ถ้างั้นผมกลับนะ
สวัสดีดาบ ดาบนะขาหลังเนี่ย ดาบไม่ต้องไปด้อมๆมองๆอะไรที่กูดังของเสี่ยอำพลเขาหรอกนะ อ่ะเล็กๆน้อยๆน่าไม่ใช้
ผมรู้นะ ว่ามันเนี่ย คือเงิน แต่ว่าเป็นเงินที่ผิดกฎหมาย สีอำพลก็ชอบทำเรื่องที่ผิดเนี่ยกฎหมาย ท่านผู้บังคับบัญชาของผม โปรดรับรู้อีกครั้งก็ได้ผมขอย้ำว่าเราเนี่ยอย่าทำตัวเสียเองเพราะเราเนี่ยเป็นผู้รักษากฎหมายนะครับ
นี่ดาบกำลังต่อว่าผมนะ ผมเป็นผู้บังคับบัญชาของดาบนะ ผมมีอำนาจที่จะสั่งย้ายดาบไปที่ไหนก็ได้ แม้แต่ไล่ดาบออกยังได้
ไม่ต้องไล่หรอกครับ ผมนี่จะขอลาออกครับ
ดาบเลือกทางเดินของดาบเองนะ
คนเรานี่ก็แปลกนะ นับถืออุดมการณ์อันกล้าหาญของคนอื่น แต่พอถึงที่ของตัวเองก็ไม่อยากจะทำเอง ผมนับถืออุดมการณ์ของพ่อผมนะ แต่มันก็เป็นอุดมการณ์ที่กินไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่อยากจะเป็นแบบพ่อของผม ที่ซื่อสัตย์สุจริต แต่สุดท้ายก็ต้องโดนไล่ออกอย่างไร้ค่า
อ้าวแกเองเหรอนึกว่าใคร
นี่พ่อเป็นไรหรือเปล่าครับทำไมไม่ไปทำงาน
พ่อเนี่ยลาออกจากตำรวจแล้ว
โอ้ ทำไมทำงานนะครับ
เรื่องมันยาวอะ เข้าไปข้างในก่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรครับพ่อเดี๋ยวผมรีบไป สรุปเป็นไงกันแน่ครับ
พ่อเนี่ยมีเรื่องกับสารวัตรนาที เพราะว่าสารวัตรนาทีเนี่ยไปให้ท้ายเนี่ยเสี่ยอำพลเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด แล้วก็คอร์รัปชัน พ่อเนี่ยไปด่าว่าเขา เขาเลยโมโหไงเขาจะย้ายพ่อพ่อเลยบอกว่าไม่ต้องย้ายพ่อลาออกดีกว่า เท่านี้แหละ
ถ้าเกิดพ่อเป็นอะไรไปหรือว่ามันทำอะไรพ่อขึ้นมาเนี่ยมันจะคุ้มไหมครับ กับเงินเดือนที่น้อยนิดของพ่อเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะไปเสี่ยงดีกว่านะครับพ่อ
ขอบใจ ที่เองเตือนพ่อ แต่ว่าพ่อจะยอมตายในหน้าที่ ทำดี ต้องได้ดี คนเราเนี่ยเกิดมาแล้วจะต้องตายเพราะฉะนั้นขอให้แกเนี่ยทำดี
ครับพ่อ แล้วพ่อต้องต่อสู้กับคนพวกนี้ พ่อไม่กลัวเลยครับ
ไม่กลัว กลัวทำไม กลัวให้มันแหละได้ใจหรือไง และแล้วเนี่ยสังคมทุกวันนี้มันจะอยู่กันยังไง
พ่อครับ คือ ผมแค่อยากจะบอกพ่อว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ผมจะบอกผมรักพ่อนะครับ เรื่องนอกเหนือจากคำว่ารักเนี่ย ผมภูมิใจในตัวพ่อครับ
ใช่ ถามจริงๆอ่ะ แกมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรแล้วครับพ่อ เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ยังไงพ่อก็ รักษาตัวด้วยนะครับ การที่เราจะเข้าใจคนชั่วคนทุจริต บางครั้งเราก็ต้องลองเป็นสิ่งนั้นซะเอง ถึงแม้ว่าพอเริ่มเป็นสิ่งนั้นแล้วเนี่ย มันจะเริ่มถลำลึก เริ่มเสียตัวตน มีอย่างที่ใครเคยกล่าวไว้ว่า จะตายแบบฮีโร่ หรือว่าจะอยู่ไป แบบเป็นวายร้ายซะเอง
เชิญ
ผมร้อยตำรวจโทประพฤติปัสสาสิงห์ครับ เรียกผมชัยก็ได้นะครับท่าน
นามสกุลคุณนี่คุ้นๆนะ คุณเป็นอะไรกับดาบสมเกียรติ
เขาเป็นพ่อของผมเองครับ ท่านครับ ผมเข้าใจนะครับเรื่องพ่อของผม ที่คอยขัดแข้งขัดขาท่าน แต่ผมคิดไม่เหมือนพ่อนะครับ เพราะว่าความจริงมันก็คือ เราต้องกินต้องอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยินดีร่วมกับทุกอย่างที่ท่านทำอยู่ตอนนี้ครับ
ผมเรียกคุณว่าชัยกันแล้วกันนะ ผมเนี่ย ได้ยินกิตติศัพท์ฝีมือคุณมาพอสมควรนะ แต่จะให้ผมไปไว้ใจคุณเนี่ย ผมไม่ไว้ใจ พ่อคุณ ไม่เคยรับสินบนจากผม ไม่เคยรับสิ่งดีๆที่ผมเสนอให้ที่จะให้ลูกน้องอยู่ดีมีสุข และคุณ ซึ่งเป็นลูกของเขา อยู่ๆคุณจะมาขอร่วมงานกับผมเนี่ย มันไม่แปลกเหรอ
ผมเข้าใจนะครับว่าผมเป็นลูกของเขา และพ่อก็ทำงานมาทั้งชีวิต โดยที่ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้ผมเลย แต่ไงผมก็รักพ่อของผมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องหาเงินให้มากพอที่จะดูแลตัวผมเองและพ่อของผมครับ
คุณนี่ฉลาดกับพ่อมากเลยนะ อย่างนี้สิ คุณถึงจะเจริญหน้าที่การงานได้เร็วขึ้น
ครับท่าน ผมได้เรียนรู้มาแล้วนะครับว่าโลกของเราเนี่ย มันเป็นเหมือนสีเทา คนดีคนบริสุทธิ์เนี่ยก็เปรียบเหมือนผ้าขาว แต่วันหนึ่งมันก็ต้องปนเปื้อนในสิ่งสกปรกอยู่ดี ผมเองก็เป็นเหมือนสีเทาครับ แต่ยังไงก็ยังดูสะอาดกว่าสีดำอยู่ดี
<laughs> ดีมากชัย เดี๋ยวผมจะให้คุณไปร่วมแก๊งกับเสี่ยอำพลเขา คุณมีหน้าที่คอยดูแลอารักขาเสี่ยอำพล นี่เป็นค่าเหนื่อยกับงานชิ้นแรกของคุณ
ขอบคุณมากครับท่าน ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ
เออเสี่ย เดี๋ยวผมจะส่งลูกน้องอ่ะ ไปช่วยดูแลเสี่ยนะ
ได้เลย ผมจะได้เบาใจหน่อย และฝีมือเป็นไงบ้าง
เรื่องนั้นน่ะเสี่ยไม่ต้องกังวลไป คนเนี้ย ใช้ได้เลย
เฮ้ยคนระวังหน่อยนะเว้ย เออ
<coughs>
เอามาเองเลยเหรอ ว่าจะให้เด็กไปหาอยู่นะ
ก็พอดีมาตรวจตาความเรียบร้อยเสีย
อืม ใช่เอาซองมา เดี๋ยวมีให้อีก
<laughs> ขอบใจเสีย
ทำงานดีมากชัย ขอบใจมากนะสารวัตร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พ่อ
นี่เหรอ แกบอกว่ารักและภูมิใจในตัวพ่อ แท้จริงแล้วแกก็เป็นสุนัขรับใช้เนี่ยของเสี่ยอำพลเนี่ย เงินตัวเดียวเนี่ย ที่ทำให้แกต้องเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เสียแรงนะ ที่พ่อเนี่ยส่งเสียนะให้แกจนเรียนจบในร้อย แต่แล้วแกก็มีพฤติกรรมอย่างนี้ ลั่นไกลเลย ความเป็นพ่อลูก มันจะต้องจากกัน เพราะว่าเงินตัวเดียว
พ่ออย่าคิดว่าผมไม่กล้านะ พอกันที กับยี่สิบปีที่ผมต้องทนเพราะความจน
ลั่นไกลเลย
พอพอพอใช่พอพอพอ อย่าให้มันมีคนตายที่นี่เลยเดี๋ยวเรื่องใหญ่โต กลับไปดิ
ผมชื่อชัยครับ เป็นลูกของดาบสมเกียรติ ผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ผมภูมิใจในตัวพ่อผมมากครับ เพราะพ่อผมไม่เคยโกงกินและก็คอร์รัปชัน ถึงแม้ว่าจะมีตำรวจบางคนที่รวยล้นฟ้า แล้วก็มากด้วยอิทธิพล ถึงแม้ว่าพ่อผมจะเป็นแค่นายดาบ แต่ผมก็ภูมิใจในตัวพ่อครับ ผมจะทำสิ่งที่พ่อฝันให้เป็นจริง ผมจะสู้เพื่อความถูกต้อง ผมยอมเป็นคนรับใช้ของเสี่ยกำพล แล้วก็สารวัตรนาที ยอมเล่นละครเพื่อตบตาพวกมัน แล้วก็ทำให้พ่อเข้าใจผิด แต่สิ่งที่ผมทำไปทั้งหมด ผมทำเพื่ออยากที่จะเข้าไปสืบหาความลับ แล้วก็เปิดโปงพวกมัน มันเป็นภารกิจที่ผมได้รับมอบหมาย และมันก็เป็นความลับ ที่ผมไม่สามารถบอกพ่อแล้วก็บอกใครๆมาได้ตลอด และวันนี้ จะมีการซื้อขายยาระหว่างสารวัตรนาทีกับเสี่ยอำพลที่หลังแฟลตเก่า ผมจะสะสางเรื่องนี้ให้จบเอง
เรียบร้อยครับเสี่ย
หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่าพยายามต่อสู้และขัดขืน
อย่าอย่า
มันจบแล้วเสีย
อย่าอย่า อย่า อย่าอย่า ไอ้หน้าโง่ ไก่อ่อนเอ้ย คิดจะลอบกัดกูเลยไป ไป รีบไปเถอะสารวัตร
จะรีบไปไหนล่ะเสีย
ว่าไงนะ
ไปนรกแล้วกัน
พ่อมีวิธีของพ่อ ผมก็มีวิธีในแบบของผม พ่อเป็นตำรวจที่มีเกียรติ ผมก็อยากเป็นตำรวจที่มีเกียรติแบบพ่อ และพ่อต้องภูมิใจในตัวผมแน่นอน
ใช่ ใช่ ใช่ลูกพ่อทำใจดีไว้
สารวัตรมันยิงผมก็พ่อ
ฮะ ทำใจดีๆไว้ลูก
พ่อครับ
เออ
อันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการทำสิ่งกฎหมายของสารวัตรและก็เสีย
มึงทำใจดีๆให้ใช่ มึงทำใจดีๆไว้ มึงต้องไม่ตาย
พ่อครับ
เอ้ย
ผมทำสำเร็จแล้วครับพ่อ
เออ
ผมจะได้ตายอย่างตำรวจที่มีเกียรติ อย่างที่พ่อเคยหวังไว้
พ่อขอโทษ ที่พ่อเรียกเข้าใจเองผิด
จะสู้เพื่อความถูกต้อง ผมยอมเป็นคนรับใช้ของเสี่ยกำพลแล้วก็สารวัตรนาที ยอมเล่นละครเพื่อตบตาพวกมัน แล้วก็ทำให้พ่อเข้าใจผิด
เงินตัวเดียวนะ ที่ทำให้แกต้องเป็นคนอย่างนี้อ่ะ เสียแรงนะ ที่พ่อเนี่ยส่งเสียนะให้แกจนเรียนจบในร้อย
แต่สิ่งที่ผมทำไปทั้งหมด ผมทำเพื่ออยากที่จะเข้าไปสืบหาความลับ แล้วก็เปิดโปงพวกมัน
ไม่ใช่ มึงทำดี
พ่อครับ
เออ
ขอบคุณ
เออ
ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะ
ไม่ใช่ พ่อรักเอง มึงทำใจดีๆไว้ ใช่ มึงต้องไม่ตาย
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ผมจะบอกผมรักพ่อนะครับ เรื่องนอกเหนือจากคำว่ารักเนี่ย ผมภูมิใจในตัวพ่อครับ
สารวัตร สิ่งมึงต้องเจอกับกูไอ้ตำรวจชั่วชั่ว เฮ้ย
เฮ้ย สวัสดิ์ ค่ายชายทำไม
ก็มันหักหลังผม หักหลังเสียผมเลยต้องฆ่ามันไงดาบ
รับเงินจากเสีย ทำผิดกฎหมาย
ดาบ ถ้าผมไม่รับเงินเสียแล้วผมจะอยู่ยังไง
อยู่ที่นี่ไม่ได้ ก็ไปอยู่ในคุกไง สวัสดิ์ เหลียวมามองสิ นี่ คำสารภาพของสวัสดิ์ ผมอัดเสียงไว้หมดแล้วไป
พ่อเป็นตำรวจที่มีเกียรติ ผมก็อยากเป็นตำรวจที่มีเกียรติแบบพ่อ และพ่อต้องภูมิใจในตัวผมแน่นอน ผมภูมิใจ ที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ ผมรักพ่อครับ
จากบทละคร ที่ท่านได้รับชมผ่านไปนั้น ท่านย่อมทราบดีว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ย่อมเป็นผู้ที่ต้องรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศชาติโดยส่วนรวมและเป็นผู้ที่ให้บริการประชาชนถ้าหากอำนาจฝ่ายต่ำเข้ามาครอบงำจิตใจของผู้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วย่อมทำให้ บทบาทของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยส่วนรวมนั้นย่อมจะต้องเสื่อมเสียไป ดังนั้นถ้าหากว่าผู้มีอำนาจผู้บังคับบัญชาระดับสูงเกิด มีข้อ การทุจริตเกิดขึ้นเสียเอง ผู้ใต้บังคับบัญชาผู้ มีอำนาจระดับต่ำนั้น ย่อมยากลำบากในการปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เมื่อพวกเรา ผู้เป็นตำรวจระดับล่างหรือระดับชั้นผู้น้อย หากไปพบเจอผู้บังคับบัญชาที่ ดำเนินการหรือปฏิบัติการโดยในไปในทางที่ไม่ชอบไม่ถูกต้อง ตามบทบาทอำนาจหน้าที่ของตำรวจแล้ว ข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยถ้าเห็นว่าไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ควรที่จะ ชี้แจงแสดงความเห็นต่อผู้บัญชาในทางที่ถูกที่ต้อง เพื่อ จะได้ผู้บัญชาได้คิดทบทวน และก็ดำเนินการในบทบาทของ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ และก็จะได้เป็นที่พึ่งของประชาชนและก็เป็นผู้ที่รักษาความสงบเรียบร้อย ของประเทศชาติโดยส่วนรวมต่อไป